หาอะไรกินก่อน ได้มีแรงเร็ว พี่ใหญ่ ดีๆ อย่าข้ามถนนดีๆ อย่ารถชนเอา ระวัง ระวังรถชนเอานะ ข้ามถนนนะ นะ ดูดีๆ ดูรถให้ดีๆ ค่อยข้ามเร็ว โอ้ย เป็นมงคลอย่างยิ่ง มาให้บ้านเมืองเจริญนะพี่ใหญ่นะ มาสร้างสิริมงคลให้บ้านเมืองให้ดี มาเป็นมงคลให้อำเภอหนองปรือให้ยิ่งใหญ่ทีนะ โอ้โห สง่า สง่าเหลือเกินพี่ใหญ่ นะ โอ้ย หวัดดีครับ หวัดดีครับ พี่ใหญ่ หวัดดีครับ หวัดดีครับ พี่ใหญ่ หวัดดีครับ พี่ใหญ่ หวัดดีครับ หวัดดีครับ พี่ใหญ่ หวัดดีครับ ไม่เอา ไม่ดุนะ พี่ใหญ่นะ หวัดดีครับ พี่ใหญ่ หวัดดีครับ พี่ใหญ่ หวัดดีครับ ต้องหวัดดีเขา ไหว้เขา สวัสดีครับ พี่ใหญ่ เขาเรียกพี่ใหญ่